สวัสดี เอฟ ซี บัตร อย่างนี้ก็มาอยู่กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ท่อเลดครับ นี่มาดู ท่อไม่มีพังนะครับท่อ ใบกลวงเลยครับ เสียงแบบยังโหดอ่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ย รอบมาเต็มครับรอบมาเต็ม ดูความดุดันครับของ ท่อ ท่อไม่มีพังนะครับยิงโล่งเลยครับท่อโล่ง ดูความเร่าร้อนครับ เสียงวีดเลยนะครับ โอ้ ยังโหดอ่ะ โอ้ อืมอืม โอ้ เสียงลั่นเลยลั่นทุ่งเลยครับ ตอนนี้มารีวิวให้ดูเลยครับท่อโล่งครับ โอ้ นี่นี่ ใครว่าท่อไม่สำคัญนะครับ มันต้องมันนะครับท่อนี่ไม่ธรรมดามันต้องมี ความเร่าร้อนใน control รถครับเพื่อจะได้ ความเพลิดเพลินการไถในการบันเทิงนะ ในการอยากแต่ขับแต่เช้าเช้านะดูครับโอ้ เนื้อทำให้มีท่อก็ไม่แรงขนาดนี้หรอก ถ้าท่อเดิมนี่ผมรับประกันเลยกุ้นกุ้นแน่นอนครับ อืม ใครแบบ แบบยังไงแบบยังไงน่ะมันไม่มีความดุดันหรือว่า กระชุ่มกระชวยเลยครับ มันแบบต้นเต็นต้นเต็นรับประกันครับการันตีได้เลยถ้าท่อเดิมนะ ยังไงก็ไม่สดชื่นนะครับ มาฟังเสียงต่อแล้วครับหวานเจี๊ยบ อืม ทำไมหูตึงปีนี้จะหูตึงปีไหนครับดู โอ้โหลั่นทุ่งเลยสองคันเองเนี่ย โอ้ สูตรนี้คือสูตร ดันไปโปะตรงต่ำๆครับตรงนั้นมันต่ำดันไปโปะครับ แรงเพราะท่อได้ดิ มือว่ามือว่า นี่นี่นี่ เออ ชุบนี่อันนี้สูตรโปะโปะดิน มัน เอาดินไปโปะที่มันลุ่มๆอ่ะสูตรนี้ใช้ได้นะมาดูความดุดันของท่อนะครับ ท่อก็มี ประโยชน์ในการทำงานนะครับ นี่นี่เนี่ยบอง อืม นี่นี่ มันจะเพิ่ม limit การทำงานเยอะการใส่ท่อนี่ นี่ถ้าใส่โบนี่ทำทั้งวันแน่นอนนะครับอันนี้ขนาด ไม่มีโบนะยัง กระชุ่มกระชวย เปิดตะเมียนโบบางเออสะบัดจ้ะ บาโจแจ้งปีรถเลย รึงนู่นรถเลยบัด อืมดึงตะบูดึงไดหมด คันรงคันเร่งหมดเออ โอ้ มือมืออาแค่นี้เส้นแต่จะติดตามว่าแค่นอต่อติด อันนี้เป็นท่อสูตรโล่งเลยนะครับ เออมอไซค์ กีตาพาโล่ง ไม่ต้องฟังกรวยนะครับ ฟังเสียงรถไถก็พอบัดเออ ดูเสียงท่อกัน ลั่นทุ่งเลย โอ้โห นี่ ใครว่าท่อไม่สำคัญนะครับความมันอยู่ที่ท่อนะครับ โอ้โห อีดิงเนยบัดนู่นู่ มือตาตูจ้ะโอ้โอ้โอ้ มาชมกันด้านนิดนึงครับนี่สำหรับเจ้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมเยอะเหมือนกันครับสำหรับ บานโนบานา ก็ถือว่าเด็ดนะครับ ตอนนี้จะมาฟังเสียงท่ออย่างเดียวนะครับ อืม โอ้ อืม จะไงเมนขึ้นกี่ให้แบบ นี่ มีท่อนี่ก็ได้งานไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่ได้สตาร์ทนะอืม แค่เริ่มนี่ ได้แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมไม่รวมทั้งวันถ้าทั้งวันนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืมเออ การนิมบะเธอเจริญเตมือมือเตาสเลงท้อพอไงเนี่ย เออ อืม เออ เกิด ได้แผ่นได้หมดเลย โอ้โห มือนอกขาโหด เจ้าพนมเริ่มพนมเลยนู่น โอ้โหโอ้ โอ้ ดูความโหด มีท่อนี่มันจะมีพลังอย่างนี้แหละ เอามามือการประจูนเต็มไหมนี่ อยู่กับผ่านหก เออสองคันเองลั่นสนั่นในสนั่นหนึ่งหมดเลย เออถ้ามีบันอีกสามอีกคันหนึ่งนี่บันเทิงหมดเลย โอ้ มาดูการขึ้นนะ โหดไม่โหดมาดูเอาเองได้ป่ะเนี่ยโอ้ยหนู โอ้ นี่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  ไม่เกี่ยวกับท่อนี่ไม่เชื่อหรอกมันต้องมีท่อด้วย เพิ่มอรรถรสในการทำงานนะครับเออ คือบอท่อเดิมสนับจริบบัตรคือตัวมั่น อ๋อขอบคุณ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็ที่ติดตามรับชมแล้วก็ ส่งเสริมกำลังใจนะครับ ก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาติดตามชมตอนต่อไปเลยครับ